สวัสดีชาวราศีมังกร คลิปนี้เป็นคลิปของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ถ้าใครมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนอยู่ดีอยู่แล้วข้ามคลิปนี้ไปค่ะ ไม่เหมาะกับความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณ เดี๋ยวไปเป็น mindset ที่ไม่ดีเดี๋ยวไปหวาดระแวงกันนะคะก็เรื่องราวสลับกันได้ค่ะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นอาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้หรือไม่ตรงกับใครเลย ก็อย่าเอาไปตัดสินนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ดวงส่วนตัว คุณอยากดูดวงส่วนตัวเป็นคำถามของคุณเป็นเรื่องราวของคุณกับเขาเนี่ยแอดไลน์มาได้ค่ะนะคะรับดูดวงส่วนตัวนะคะ เปิดให้2ดวงค่ะสำหรับคนที่มีคู่กรณีนะคู่กรณีก็คือคนที่เราคบเราคุยเป็นแฟนกันนี่แหละค่ะ ก็เปิดให้2ดวงค่ะก็คุณและเขานะคะในเวลา 30 นาทีแบบโทรคุยนะคะ ราคาค่าครู500 บาทค่ะ ก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะสำหรับคนที่อยากให้เป็นเรื่องราวของคุณเปิดไพ่เฉพาะคุณเลยนะคะแล้วก็ใครที่อยากเรียนอ่านไพ่ด้วยนะคะก็แอดไลน์มาได้ค่ะ รับสอนอ่านไพ่สอนตัวต่อตัวแบบวิดีโอคอลคุยกันไม่ต้องเดินทางมานะคะ สอนให้ละเอียดเลยค่ะนะ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวราศีมังกรเรื่องราวที่ผ่านมาของพวกคุณนะเรื่องราวนี้เนาะเป็นเรื่องราวประจำเดือนเมษายน 2567 นะคะ ดูเป็นแค่ guideline อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้น มาดูค่ะชาวราศีมังกรเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ที่บอกว่ามันไม่ชัดเจนนี้คะขอดูหน่อยค่ะ Devil ค่ะ ไม่ชัดเจนจริงๆเนาะบางคนอาจมีคู่อยู่แล้วนะบางคนเขามีคู่หรือเรามีคู่อยู่แล้ว แต่ความสัมพันธ์มันเข้าไปติดบ่วงแล้วค่ะนะติดบ่วงของอะไรของกิเลสนะชาวราศีมังกรเองไพ่ The Devil นะคะก็เป็นความสัมพันธ์บางคนติดกันด้วยเรื่องของ 18 บวกด้วยนะแล้วก็หรือว่าบางคนเขามีคู่มี ความสัมพันธ์กันกับใครอยู่แล้ว หรือว่าคบหลายๆคนนะแล้วก็มีไพ่ The Star ค่ะ ชาวราศีกุมนะชาวราศีกุมนะก็ไพ่บอกว่าอะไร มันเหมือนคนนึงอ่ะพยายามจะเปิดเผย พยายามจะฟื้นฟูความสัมพันธ์ ปรับความสัมพันธ์ให้ดี แต่อีกคนนึงก็อยู่เป็นความสัมพันธ์ที่ให้เราได้แค่เงามืดหรือว่า ความผูกพันความแบบ จะปล่อยก็ไม่ปล่อยนะคะคุณเองอ่ะเหมือนพยายามที่จะปรับเปลี่ยนทุกอย่างให้มันดีขึ้น แต่ว่า มันก็ไม่ชัดเจนอยู่ดี เพราะมีไพ่ The Moon เข้ามา The Moon คือคนเกิดวันจันทร์ หรือเป็นเงาซ้อน เป็นความสัมพันธ์ที่ อาจจะถูกคนอื่นติฉินนินทาได้ด้วยนะแล้ว หรือว่าความสัมพันธ์ที่อยู่ตรงนี้มันคือความเศร้าความเครียดนะเป็นพลังงานของความ toxic มากๆที่ต้องอยู่กับความสัมพันธ์ที่เป็นแบบ Devil นี้นะคะ อ่ะมาดูอีกนะคะไพ่บอกว่าจริงๆอ่ะคุณเนี่ยเคยสื่อสารหรือพูดกับเขาไปแล้วนะ บางครั้งคุณเองก็เคยเหมือนจะปลดปล่อยตัวเองกับสถานการณ์แบบนี้ไม่อยากอยู่กับความสัมพันธ์หรือสถานการณ์แบบนี้อีกแล้วนะคะเคยพูดเคยสื่อสารไปหลายครั้งแสดงความแบบ ไพ่ Justice ขึ้นมาเนาะชาวราศีตุลมันเกี่ยวข้องได้แล้วก็หรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับคดีความกฎหมายนะทนายความอะไรเงี้ยได้นะคะหรือว่าผู้คุมกฎต่างๆนะคุณก็เหมือนพยายามที่จะเรียกร้องความชัดเจนเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองเคยสื่อสารไปแล้วค่ะแต่สุดท้ายมันก็ยังวนเวียนเป็น The Devil เป็น The Moon ก็คือไม่ได้ความชัดเจนนะฮะแต่ก็ตัดไม่ขาดค่ะเนี่ยเขามีความแบบ Devil เนาะมันเหมือน เขา มีบางอย่างที่ตอบโจทย์คุณมีบางอย่างที่คุณแบบรู้สึกว่าตัดคนนี้ไปไม่ได้ค่ะ Devil มันคือกิเลสมันคือกิเลสหรือความรุ่มหลงว่าเอ้ยคำพูดเขาดีจังหรือว่าอยู่ใกล้เขาแล้วมันมีความสุขแต่มันเป็นความสุขที่แบบ นี่ ชั่วคราวหรือว่าความสุขที่ตามมาด้วยพลังงานของความ toxic ต่างๆนั่นเองนะคะอ่ะชาวราศีมังกรมาดูเดือนเมษา2567เลยค่ะ เดือนเมษา2567นะขอดูหน่อยว่าพลังงานของคุณ5ใบและคู่กรณีของคุณ5ใบค่ะ ชาวราศีมังกรได้ไพ่The Emperor เลยนะเป็นอารมณ์ The Emperor คือเหมือนชาวราศีเมษนะไพ่ของชาวราศีเมษเกิดขึ้นนะแล้วก็ไพ่ของคนที่เป็นต่างชาติเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับ ข้าราชการมียศมีตำแหน่งเป็นนักการเมืองก็ได้หรือว่าดูมีอีโก้สูงๆนะคะนั่นแหละคือลักษณะของ The Emperor นะคะ ในเดือนนี้คุณเป็น The Emperor เลยมีไพ่ Death ด้วยนะคะมีไพ่ Death มีไพ่ Wheel of Fortune มีไพ่หนึ่งเหรียญ แล้วก็มีไพ่ The Magician โอ้โหเดือนนี้คุณ ได้ไพ่ Major 4ใบเลยนะได้ไพ่ Major 4ใบเลยมีไพ่ The Magician อาจจะเป็นชาวราศีกันหรือคนเกิดวันพุธมาเกี่ยวข้องได้นะเป็นใครก็ได้นะคะอย่าไปซีเรียสพลังงานไพ่ขึ้นมาเนาะอย่างพิจิก Death นี่ก็เป็นชาวราศีพิจิกได้ค่ะคนที่ทำงานเกี่ยวกับชีวิตคนอื่นนะชีวิตคนอื่น นะหมอแพทย์พยาบาลเป็นใครก็ได้อย่าไปซีเรียสค่ะทีนี้มาดูกันค่ะ เขาบ้างเขาได้ The Fool โหต่างกันมากนะ The Emperor คือ นิ่งนะมีอีโก้ขึ้นมาเต็มๆแต่ The Fool คือไปละเที่ยวตลอนตลอนตลอนอาจจะอายุต่างกันได้นะคะแล้วก็ต่างที่ต่างถิ่นต่างนิสัยใจคอกันมากๆเลยนะอ่ะสามไม้เท้าค่ะเก้าดาบนะแล้วก็ The High Priestess ค่ะ แล้วก็10ไม้เท้านะคะไพ่ต่างกันมากนะเหมือนชาวราศีมังกรอ่ะ ชาวราศีมังกรคุณแบบ เบื่อกับสถานการณ์นี้แล้วในเดือนนี้นะคุณจะแบบ โฟกัสที่ตัวเองแก้ปัญหาคุณเหมือนเดือนนี้คุณจะฉลาดขึ้นคุณจะแบบมองโลกถ่องแท้ขึ้นด้วยอารมณ์ที่เราเคยแบบ เราเคยเจออะไรมาเนาะได้รับอะไรมาก่อนหน้านี้เหมือนคุณจะคิดอะไรออกนะ คิดอะไรออกกับเรื่องราวความสัมพันธ์เนี้ยก็คือเหมือนจะเริ่มรู้สึกว่าฉันจะรับแต่พลังงานที่ดีแหละฉันจะไม่โฟกัสสิ่งนี้ละชาวราศีมังกรคุณก็เลยรู้สึกว่าคุณเริ่มเข้มแข็งขึ้นมีอีโก้ขึ้นมีความแบบ นิ่งได้มากขึ้นคิดวิเคราะห์ได้มากขึ้นนะหรือว่ามีทิฏฐิด้วยนะมีทิฏฐิมากขึ้นว่าเมื่อไม่สนใจฉันแล้วฉันจะต้องไปสนใจทำไมอารมณ์ประมาณนี้นะคะแล้วก็ทีเนี้ยเป็น The Magician ด้วย The Magician คือคิดแล้วก็วิเคราะห์รอบรู้ในสิ่งที่ ตัวเองจะทำนะแล้วก็เป็นคนที่แก้ไขสถานการณ์เก่งมากๆในเดือนนี้นะเหมือนคุณแบบ เพราะว่าอะไรในความคิดของคุณนะคะในความคิดของคุณไพ่เดทเกิดขึ้นคุณบอกว่าคุณต้องการการจบแล้วก็เพื่อเปลี่ยนแปลงค่ะนะการจบบางอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลง Wheel of Fortune บอกว่า มันอยู่ใต้จิตสำนึกของคุณนะมันไม่ได้เป็นแนวโน้มมันเนาะถ้าแนวโน้มมันคือโชคชะตาลิขิตแต่มันอยู่ใต้จิตสำนึกคุณคุณจะลิขิตชะตาตัวเองคุณบอกงี้เลยนะเหมือนกับอารมณ์แบบฉันจะกำหนดชีวิตตัวเองว่ามันต้องเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะไพ่เดทถ้าต้องจบถ้าต้องเปลี่ยนแปลงคุณก็จะเป็นคนที่คิดแล้วก็ทำเองค่ะเพราะว่าไพ่ The Magician กับไพ่ The Emperor คือคนที่มีประสบการณ์ละคนที่แบบเจอปัญหาแล้ววันเนี้ยมองปัญหาออกละเจอความ toxic มาเยอะก็อาจจะแบบ ออกละนะคิดออกละนะทีนี้แหละไพ่บอกว่า เหมือนคุณได้คิดได้ตกผลึกได้รู้สึกกับความสัมพันธ์นี้ว่ามันเป็น The Moon อะมันไม่ได้ความชัดเจนสักทีคุณก็เลยมันมีทั้งส่วนดีแล้วก็ส่วนร้ายที่ทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นหรือว่ามองรูปแบบความสัมพันธ์ออกนะคุณเหมือนกับเริ่มตั้งกำแพงให้เขาเริ่มแบบ รู้สึกเย็นชากับเขาได้นะจากที่เขาเคยทำให้คุณ รู้สึกว่าได้รับความเย็นชาไม่โอเคเขาตอนนี้เขาก็กำลังจะได้เจอสิ่งนั้นจากคุณด้วยเหมือนกันนะชาว ราศีมังกรทีนี้มาดูกันค่ะนะ เขาเป็น The Fool ค่ะ The Fool ก็คืออิสระนะฮะเที่ยวเตะไปกับเพื่อนคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยถ้าเขาไม่ใช่คนอายุน้อยเขาก็เวลาอยู่กับคุณหรืออะไรหรืออยู่กับใครก็ช่างมันเหมือนเด็กอะเขาที่คนที่ยังแบบใช้ชีวิตอิสระหลั่นล้ามีแต่ความสุขความสนุกของเขาไปวันๆนะฮะให้กับความอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ด้วยเป็นคนที่แบบอย่า มีคบกันได้นะแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นแฟนหรือว่าอย่ามาจำกัดว่าเขาต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้นี่คือไม่ได้เลยนะคะคนนี้ทีนี้ไพ่บอกว่าเดือนนี้เขาจะค่อนข้างให้ความอิสระกับตัวเองมากขึ้นไปอีกเพราะเป็น The Fool นะ The Fool คือไพ่78ไปเนี่ยคืออิสระที่สุดแล้วเพราะว่ามันเป็นไพ่ของวัยรุ่นที่เริ่มออกเที่ยวออกอะไรใครบอกหรืออะไรก็ไม่ได้โฟกัสค่ะนี่คือนิสัยของวัยรุ่นเนาะฉะนั้นไพ่นิสัยของวัยรุ่นมันเกิดขึ้นที่เขาฉะนั้นเขาก็จะให้ความอิสระให้ความสนุกชอบไปเที่ยวหรือว่าเดินทางนะทีเนี้ย ความคิดของเขาค่ะ มันเหมือนเขาอะมีหลายๆอย่าง มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วแต่มันเหมือนยังไม่เติมเต็มเขายังไม่ได้จุดที่ว่าคนคนนี้ใช่อะทุกคนที่เข้ามาหรือเขาคุยกับใครเนี่ยเขาทุกคนอาจจะอยู่ในแค่ระดับแบบ ถ้า บ้านที่มีสี่เสาอะทุกคนจะได้แบบสามเสาอะ คิดง่ายๆเนาะคิดง่ายๆเลยว่ามันยังไม่เต็มอะบ้านที่มันยังไม่มีเสาครบอะเหมือนมันยังขาดหายไปอะเขาก็ยังมองหาในสิ่งนั้นอยู่แต่คนคนนี้คือมีอย่างหนึ่งนะเขาอาจจะเป็นคนที่ต่อหน้าคนอื่นแล้วก็ดูมีความสุขมีความสนุกมีอะไรนะแต่เขามีความฝังใจ อาจจะเคยเจอความรักที่ไม่ดีมาหรืออาจจะเคยแบบ ผ่านเรื่องราวอะไรมาเขาเป็นคนที่เก็บกดอยู่ในใจนะเป็นคนที่แบบเหมือนฝังใจอะไรในบางอย่างแล้วเขาก็เครียดค่ะเวลาที่เขาอยู่คนเดียวบางคนคนนี้บางทีเขานอนเขาอาจจะฝันร้ายก็ได้เขาถึงบางคนเปลี่ยนคู่นอนไปเรื่อยๆเปลี่ยนคู่นอนเพราะอะไร เขารู้สึกว่าตัวเองสำคัญเขาอาจจะมีแรงกดดันอะไรบางอย่าง ที่เคยเป็นมาเนี่ยมันฝังใจเขาอยู่นะไพ่ The High Priestess เกิดขึ้น ในอดีตเขาอาจจะเคยเจอจริงๆว่า The High Priestess เป็นรักซ้อนเป็น คนที่เชื่อในเรื่องลี้ลับเป็นคนที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงในอดีตเขาเคยอาจจะเคยได้แบบความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมาก็ได้นะเพราะว่าทั้งอดีตมันเป็นเงาเป็นการซ้อนเป็นความรักที่ไม่ชัดเจนเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เหมือนเป็นพลังลบนิดนึงเนาะแล้วมันก็กลายเป็นฝังใจเขาคนคนนี้ที่เขาอิสระตอนนี้มองจากไพ่เขาอาจจะเคย ขาดอะไรไปมีคนเคยทิ้งเขามีคนเคยปล่อยให้เขาหรือว่าตอนตั้งแต่เขาเด็กมาเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ ไม่ถูกให้ความสำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะเขาก็เลยพยายามหาให้คนหลายๆคน ให้ความสำคัญกับเขาไพ่บอกว่าในเดือนนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาของเขาเองนะแบกรับเรื่องบางเรื่องขอขยาย10ไม้เนี่ยค่ะ เหมือนต่อหน้าผู้คนเขาดูมีความสุขอะค่ะแต่พอรับหลังอะ เขาเหมือนคนที่แบกรับอะไรหรือว่าอยู่เงียบๆคนเดียวเนี่ยเขาแบกรับอะไร คนคนนี้นะฮะ อาจจะมีคู่อยู่แล้วอาจจะเคยได้ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนะเขาต้องการนะเป็นคนที่ได้คุณค่าหรือได้ราคาจากคนอื่นเนาะขยายเพิ่มนิดนึงค่ะ นะคะ เขาจริงๆเขา อะแนวโน้มเดือนเนี่ยเขาจะมีการเดินทางหรือทำอะไรสักอย่างที่ ตัวเอง ตัวเขาอะจะไม่ค่อยมีเวลาจะต้องรับภาระต้องทำอะไรมากๆเลยเพราะเป็น10ไม้แล้วก็ เป็น The Empress The Empress คือต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องมีความสำคัญในที่บางที่ในเรื่องอาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้ค่ะจะต้องเดินทางเรื่องงานหรืออะไรนะฉะนั้นคนคนนี้ในเดือนนี้เขาก็จะดูไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่นะคะถึงแม้ว่าเขาจะดูแบบหลั่นล้านะโพสตรงโน้นไปตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆอาจจะไปในเรื่องของงานด้วยนะคะเดือนนี้นะคะเขาก็จะแบบ เขามีความเครียดค่ะนะมาดูซิว่าที่คุณเป็นแบบนี้ความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นแบบนี้ค่ะ บางคนเขาก็ไปให้ความสำคัญของเรื่องคู่ถ้าเขามีคู่อยู่แล้วนะคะเขาก็จะไปให้ความสำคัญเรื่องคู่นะคะความสัมพันธ์เพราะเขามีความสัมพันธ์ The High Priestess บางคนมันซ้อนอยู่แล้วเนาะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมันอาจจะซ้อนอยู่แล้ว ก็อาจจะไปโฟกัสที่ ความสัมพันธ์อีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะอีกคนหนึ่งก็ได้มาดูกันค่ะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณที่มันเป็นแบบนี้คุณเงียบแบบนี้ เขาใช้ชีวิตแบบนี้ดูซิว่าความรู้สึกนึกคิดของเขาที่รู้สึกกับคุณหรือรู้สึกกับเรื่องราวของคุณเลยนะคะ ชาวราศีมังกรเขารู้สึกยังไงเขาคิดยังไงคะขอดูหน่อยค่ะคนคนนั้นที่ชาวราศีมังกรกำลังคิดถึงนึกถึงหน้าอยู่ตอนนี้เขารู้สึกนึกคิดยังไงคะ The World นะคะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ The World 9ดาบเห็นไหมไพ่ของเขา9ดาบมาอีกแล้วค่ะใบนี้9ดาบใบนี้9ดาบเนาะ แล้วก็6ไม้เท้าจริงๆคนคนนี้น่าจะมีแผลในใจมาก่อนนะเขามี9ดาบเขาบอกว่าอยากจะเคลียร์นะเคลียร์พลังงานเพื่อเริ่มต้นใหม่ค่ะอยากจัดการในเรื่องของเรื่องราวนะความสัมพันธ์นะเพราะว่าตัวเขาเองตอนนี้ก็รู้สึกว่าเครียดมากๆนะการเงียบของคุณการเฉยชาการนิ่งของคุณเนี่ยนะคะ เขาเองก็รู้สึกเครียดนะ6ไม้เท้าแปลว่าเขาอยากผ่านจุดนี้ไปนะอยากผ่านจุดนี้ไปนะแล้วก็รู้สึกว่า อยากกลับมานะอยากกลับมานะ อยากให้คุณกลับมาเป็นเหมือนเดิมหันหน้ามาคือหันหน้ามาพูดคุยกันดีกว่าดีกว่าการที่คุณไปเป็น The Emperor เย็นชาต่อเขานะคะเย็นชาต่อเขาเป็นก้อนหินนิ่งอย่างนี้นะคะมาดูคุณบ้างกับการกระทำที่เขาทำเขาใช้ชีวิตอิสระนะคะหลั่นล้าแบบนี้บางทีพวกคุณมีข้อตกลงอะไรกันด้วยนะที่มันแบบ เคยพูดเคยคุยกันแล้วเขาเองอาจจะเป็นคนที่อาจจะผิดคำพูดนะแล้วก็ปัญหามันเลยเกิดขึ้นมันก็ส่งผลกับ การที่เขา ไม่กล้าพูดกับคุณได้เต็มปากว่าเอ้ยเขาทำเป็นเพราะอย่างนี้อย่างอะไรค่ะเพราะมันเหมือนอาจจะเคยคุยกันมาแล้วกับเรื่องนี้เนาะฉะนั้นเขาเองก็อยากจะเคลียร์พลังงานนะ คิดว่าเคลียร์กันหน่อยนะเราก็จะได้ผ่านปัญหาจุดนี้ไปเนี่ยเขาเองก็เครียดมาดูซิว่า แล้วคุณล่ะ ปัญหาร้อยแปดพันเก้าที่คุณกำลังเจอกับความสัมพันธ์ของเขาอยู่ที่เขาได้ทำให้คุณกลายเป็นก้อนหินเนี่ย เย็นชาไปเนี่ย คุณรู้สึกยังไงเนี่ย The Magician ตรงนี้มอง The Magician เนาะไพ่10เหรียญค่ะ ไพ่1ดาบ ไพ่ Death ไพ่ Death มาอีกแล้วเนาะไพ่ Death ในความคิดคุณก็มาอีกแล้วคุณคิดยังไงกับเขาคุณต้องการการเปลี่ยนแปลงค่ะคุณอดทนได้นะคุณเหมือนคิดว่าคุณพร้อมสู้ได้กับความสัมพันธ์เนี้ยคือเขาอะเคยให้คุณได้เต็ม10อะเหมือน take care พูดคุยตอนมาจีบหรือตอนมาคุยกันใหม่ๆอะเขาให้คุณได้ตั้ง10อะทำไมวันนี้คุณต้องสู้กับปัญหาของความสัมพันธ์นี้เยอะแยะกว่าจะผ่านได้แต่ละจุดนะจริงๆคุณแค่ต้องการการเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงอะไรเปลี่ยนแปลงให้กลับไปเป็นแบบเดิมนะก็คือเป็นคิงถือถ้วยที่นั่งเหมือนตรงนี้ก็คือใส่ใจดูแลนะคุณต้องการความใส่ใจการ พูดคุยที่ดีหรือว่าการ ตั้งแต่ ไพ่ที่มันเกิดขึ้นมามันก็คือเหมือนเคยให้เท่านี้คุณไม่ได้ต้องการอะไรนะแต่เขาอะเปลี่ยนไปเขาอะทำให้คุณต้องเจอกับพวกเนี้ย คือความสัมพันธ์ที่คบกับเขาเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนคุณต้องสู้กับอะไรอยู่ตลอดเวลาต้องหากลยุทธ์หาวิธีการมาเปลี่ยนตลอดเวลาค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่า คุณแค่อยากเปลี่ยนให้กลับมาเป็นแบบเดิมเท่านั้นเองนะให้กลับมามันเริ่มที่10อ่ะคุณก็กลับมาทำให้มันเหมือน10อ่ะไม่ว่าคุณจะมีครอบครัวแล้วมีใครหรืออะไรก็ช่างแต่มา take care ความรู้สึกของคุณให้มันเหมือนเดิมได้ไหมอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่คุณแค่ต้องการหรือรู้สึกกับเขาเท่านั้นเองอะค่ะเนาะ อ่ะมาดูหน่อยค่ะว่าเดือนนี้นะฮะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณนะชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกรในเดือน เมษา2567 นี้นะคะความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นยังไงบ้างคะเรื่องราวความสัมพันธ์การ พลังงานที่พวกคุณจะเกี่ยวข้องกันจะเป็นยังไงบ้างขอดูหน่อยค่ะ Justice นะคุณจะพยายามเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองนะคะ8ถ้วยนะคุณจะ เรียกร้องเพราะว่าอะไรเพราะว่า คุณจะเว้นระยะของความสัมพันธ์ค่ะเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองเขานะคะมีพลังงานของความไม่ชัดเจนสูงมาก The High Priestess และอารมณ์เขาก็เหมือนไม่แน่นอนละขึ้นขึ้นลงลงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ตัวเขาเองเขา ขอขยายเพิ่มนะคะตัวเขาเองเป็นยังไงของคุณก่อนนะคุณบอกว่า เขาเริ่มกังวลนะคะเขาเริ่มกังวลนะคะ เขาเริ่มเงียบค่ะเริ่มเงียบเริ่มคิดเริ่มแบบไม่แน่ใจว่าคุณเอายังไงแต่คุณอ่ะค่อนข้างชัดเจนนะว่าคุณจะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองคุณจะพยายาม balance ทุกอย่างขึ้นมาใหม่ค่ะปรับทุกอย่างขึ้นมาใหม่เพราะว่าช่วงของความสัมพันธ์เนี่ย ระหว่างพวกคุณอ่ะมันจะมีความห่างค่ะระหว่างคุณก็คือการเว้นระยะการเดินถอยหลังออกมาเพราะว่าคุณน่ะต้องการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองนะฉะนั้นเขาเองอ่ะเริ่มแบบเขาก็ไปอยู่ใน safe zone ของตัวเองแต่คุณกลับนิ่งได้มากกว่าเขานะคุณกลับนิ่งเขากลับเริ่มกังวล เริ่มระแวงว่าเขาอ่ะ คุณจะกลับมาอีกไหมหรือว่าเราเลิกกันแล้วหรือว่าคุณจะไม่เอาอีกแล้วเพราะ The Hermit มันแปลว่าคนที่อยู่คนเดียวเราแบบ เราไม่มีกันแล้วเหรออะไรเงี้ยค่ะกลายเป็นว่าเราไม่มีกันแล้วกันแล้วเหรอหรือว่าคุณน่ะคิดอะไรทำอะไรเขาเหมือนกับลังเลค่ะเพราะว่าไพ่เป็นแบบ มืดทั้งสองใบเลยนะคะ อยู่นิ่งๆแต่ก็มีความคิดความเครียดตลอดเวลานะคะก็คือนั่นแหละแต่คุณก็เขาชัดเจนคุณยังใช้ชีวิตปกติที่ทำแบบ เหมือนไม่สนอะไรแล้วอะไรเงี้ยค่ะเพื่อคุณจะ หนึ่งก็คือ balance ตัวเองให้กลับมาอยู่ในจุดที่แบบ มันไม่ก้าวเข้าไปแล้วมันแย่แล้วก็คุณก็พยายามจะชัดเจนว่าคุณต้องการแบบนี้ค่ะงั้นฉะนั้นมันจะมีการห่างกันในเดือนนี้นะแต่ว่าเขาส่องแน่นอนค่ะเห็นไหมเขาตะเกียงมาส่องคุณนะทั้งที่เขาลังเลค่ะไม่รู้ว่า คุณคิดอะไรอยู่คุณจะเอาอยัางไงแน่เพราะว่าครั้งนี้เหมือนคุณแบบดูเด็ดเดี่ยวมากๆเลยนะคะอ่ะทีนี้มาดูหน่อยค่ะไพ่สรุปไพ่แนะนำไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับชาวราศีมังกรนะคะไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับชาวราศีมังกร แล้วก็ อัศวินเหรียญ2เหรียญแล้วก็เดทค่ะนะคะ ขอดูหน่อยเซียมซีอี้จริงค่ะ ใบที่75ค่ะฟันที่ผุแล้วต้องรักษาให้หายขาดเนาะก็ใช่ฉะนั้นคุณเหมือนที่คุณจะพยายาม balance นี่แหละนะคะเขาบอกว่า คุณอ่ะถือมาระยะหนึ่งแล้วความสัมพันธ์มามาหายหายไปไปกับมันแค่เป็นการประคับประคองเราเข้าไปเป็นแค่ตัวเลือกของเขาฉะนั้นวันนี้มันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะนะวันนี้ไพ่เดทขึ้นมามันจะต้องเกิดการจบบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่บางอย่างจบความสัมพันธ์ที่แย่อาจจะมาดีกันหรือว่าจบก็จบกันไปเลยนะหรือว่าทะเลาะกันอยู่ก็มาดีกันฉะนั้นมันเป็นลักษณะของไพ่เดทคือการต้องขยับต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะมีการเปลี่ยนบางอย่างหายไปบางอย่างเกิดขึ้นนะฉะนั้นมันก็เหมือนการที่ฟันผุต้องรักษาให้หายขาดนะฉะนั้น การที่คุณเรียกร้องความยุติธรรมมันก็จะนำมาด้วยในเรื่องของสิ่งที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลงค่ะนะชาวราศีมังกรนะคะวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะใครที่ ลืมนะคะลืมเดี๋ยวนะอีกคำถามหนึ่งว่าถ้านะเขาพูดกับคุณได้หนึ่งประโยคในตอนนี้นะเขานะ จะบอกอะไรกับคุณได้บ้างนะความรู้สึกของเขาที่จะบอกออกมาเนี่ยฮะ เด็กถือเหรียญ สี่ดาบ <laughs> แล้วก็เด็กถือดาบคือตอนนี้ไพ่เด็กขึ้นมาเริ่มกันใหม่เหอะแล้วเขาอยากจะสื่อสารนะแต่อารมณ์ของเขาอะ สื่อสารแบบ จะแกว่งดาบแล้วนะเขาต้องการที่จะสื่อสารกับคุณเขาส่องคุณมาช่วงเวลาหนึ่งแล้วนะความนิ่งแบบนี้ของคุณนะหรือการอะไรเงี้ยเขาแบบว่าขยับหน่อยเถอะขยับให้เขารู้หน่อยว่าคุณรู้สึกอะไรคุณทำอะไรอยู่นะแล้วก็ไพ่บอกว่า นะคะเขาอยากจะสื่อสารกับคุณละอยากจะติดต่อมาแล้วนะคะแต่ว่าคุณยังบอกว่า ถ้าไม่ชัดเจนอ่ะคุณก็จะต้องจัดการนะเดือนนี้คุณจะเหมือนกับว่าเรียกร้องความยุติธรรมเพื่อแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่นะทีเนี้ยฟันที่ผุของคุณก็เป็นคุณแล้วล่ะค่ะเพราะว่าไพ่ The Magician เกิดขึ้นที่คุณคุณจะต้องจัดการคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงเรื่องราวพวกนี้เองค่ะจะเปลี่ยนไปในทางทิศไหนนั่นก็คือตัวคุณที่เลือกค่ะชาวราศีมังกรขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะใครที่เข้ามาใหม่ฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะหรือว่า ใครที่ มี เรื่องราวอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยค่ะฝากคอมเมนต์ด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้กันค่ะสวัสดีค่ะ